ไปอีก ไป
อีก อีกมิลลิเมตร อีก อีกน้อย
อีกรอบนึง ก็หมุนกัน
มาอีก
ที่แล้ว อยู่ทางหลัง ทางพุ่น ทางพุ่น เออ ยกถังมาเลย
พี่น้องแฟนคลับเชียร์ เพิ่นก็สิได้ย่างนำก้น กับทาง กับมีผู้ถามแล้วนะครับ
อันนี้
กับรถยากนะครับ รถยากกัน ขึ้นสูงสูง กับ 49 ช่าง ครับ เพิ่นเล่นโตเดียวกับ 60 ลงซาซา
พร้อมครับ
ทำเวลาดีหลาย
ไวครับ ไว
ไผ่สีทอง ฮักกี้คนรูปหล่อ ขอให้พี่น้องจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป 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 ลูก ไป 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 ดันไป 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 ไป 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 อย่าหยุด อย่าหยุด ไป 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 ลูก ไป ไป อย่าหยุด ไป ไป
จำ จำ ไป
ทีรี่นะคะ ไป
ไปลูก ไป ไปอีก
ไปอีก ไปอีก ลูก ไปอีก ไปอีก
ลากไปลูก ลากไป คอสูง คอโจดีมากๆ งาม เออ งาม เนียนตา เออ งามเท่างามมากๆ งามเท่ามื้อนี้งาม เออ
ว่าแต่แม่นของสิบเพชรเดียวกินเลย
ช่าง 40 90
เอาช่าง 40 90 เด้อ ไผ่สีทอง ขออนุญาตเปลี่ยนราคานะครับ ช่าง 40 90 นะครับ
เด้อ เรื่อง 60 แถวเดียวมันว่ากันเองต่างหาก
ครับผม รับทราบ การวางหางเริ่ม โอ้ เนียนตา
หางดี
เอา
อันเหลือ 60 เพชร
หางดีนะคะ
ก็ต้องลุ้นเลย
ครับที่ไอ้หนุ่มรูปหล่อ
ไวเร็วๆ
เป้าหมายคือเลข 400 นะครับ ได้ตังค์ อาการแต่งตัวบ่ยืดเยื้อนะครับ บ่ใช้เวลาโดนนะครับ
ใช่
ขึ้นสูงๆ แล้วก็เบนออกทางขวาจ้ะ ควันเบิด เดี๋ยวก็วางหางนะครับ
วางหางแล้วเบาเลย มากน้อยเท่าไหร่โปรดติดตาม
เบาดีนะครับพี่น้อง หลายควันสุดหลายว่าเติบนะครับ เบี่ยงๆ มาทางซ้ายนะครับ
นะครับ ไผ่สีทอง อ่องลองเด้อน้อง อ่องลองเด้อน้อง
แน่นอนของเพิ่น
ครับ มื้อนี้แต่งตัวไวนะครับ แต่งตัวไวครับ ไผ่สีทองครับ วางหางแล้วเบานะครับ
ใส่หัวเป็นตัวเดินตัวเคลื่อนเบา
ๆ ทิศทางดีครับ ลงบ่ไกลครับอันนี้
ยอดเยี่ยมเหลือเกิน แพ็กกี้เอ้ย ออกตัวให้ได้สักหน่อยหนึ่ง
150 ผ่านไป
150 ผ่านไปแล้วนะคะ ลุ้นซอยกัน เชียร์ซอยกันนะคะ ขอหมานขอผ่านเด้อปู่เอ้ย
เบาดีดีพี่น้อง
ครับ ในฝ่าน้ำเงินพื้นเดียวนะครับ บ่มีจุดกระทบนะครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวตามมา หรือว่ามีจุดกระทบพี่น้องก็จั่งเบิ่งนะครับ โยกเบาๆ ลงเบาๆ
เบาดีพี่น้อง ขางามองศา แหงนคอตั้งเลยนะครับตอนนี้
เลข 90
ครับ
หาอีก 200
ครับผม
ส่งคือบ่อยพี่
คืออยู่นะ
ถ้าคือนี่หมอแคนก็เตรียมมาแล้วนะ หมอแคน หมอลำเตรียมไปเด้อ หมอลำเด้อ
ครับ กระทั่ง
มีผู้จ้างแล้วนะครับ มีผู้จ้างแล้ว บ่แม่นลำจ้างนะครับ
โอ้
เขาจ้างลำ
คายองค์คายอ้อมันก็ต้องวางก่อนนะ
มาแล้ว มาแล้ว ตรงนี้ละ
คันซั่นมันสิผิดคู่
ครับ แน่นอน แน่นอน แน่นอนเลย ของแท้ อ่ะ
สิเป็นมันยากเนาะ
มันบ่แม่น เพิ่นมาจ้างลำ เขาบ่ได้ลำจ้าง
ครับ เบิ่งไปก่อนนะครับ
เบิ่งไปก่อนนะครับ
ลำยังลังเลอยู่
ครับ มันบ่มีมนต์ขลัง มัน
240 ผ่าน
240 ผ่านแล้วนะคะ
ครับ เบามาอยู่ครับ เบามาอยู่ครับ ไผ่สีทอง
แหงนหน้าขึ้นนะครับ องศาตรงๆ กับที่เพิ่นขึ้นไปวางนั่นแหละพี่น้อง หน้าจะเห็นเลย
ด้านขวาของกลุ่มควัน
ด้านขวาของกลุ่มควัน
เบาครับ 65 ผ่าน
อู้ พูน
ต้องการอีกบ่หลาย
พูนบั้งไฟ
ใช่
อยู่ในกลุ่มควันนะคะ
เอาพี่น้องเบิ่งขาวเป็นเส้นเป็นทางนะพี่น้อง พยายามเบิ่งให้มันเป็นเส้นเป็นทางนะครับ 80 ผ่าน โอ้ อ่องลอง อ่องลองอยู่นะ เอาเลยพี่ เอาเลย เพิ่นจ้างแล้วนะ ข้อยจะไปให้เจ้าเดี๋ยวนี้ละ ข้อยจะเป่าแคน
เบิ่งเลข 800
แน่นอน เงินก็ให้แล้วนี่นะ
ผู้จ้างเลยก็เชื่ออยู่
บอกไปเลย เดี๋ยวนี้ไปเลย เป่าแคน แคนโอม บอกสิเป่าแคนย่างไปเลย
แต่ว่าผู้ถือมาดีกว่าบ่ต้องเชื่อเดี๋ยวนี้
ย่านอม
เอา เอา เอาเร็ว
ไปดีๆ งามๆ ไปเบิ่งดาว โอ้ย อยู่เทิงฟ้า หาเจ้าหันหัวพายสิหมายลงโค้ง
มันนี่อยู่ระหว่างเส้น
เจ้าอย่ารีบฟังฟ้าว ดาวย้อยจั่งค่อยลง
เดี๋ยวอาจจะเสีย เห็นอยู่ตอน
ให้เจ้าลงซาซา อย่าลงป่าคาทอน อย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแนวมอน อย่าไปตกลงถอนในนาทีแม่น้ำใหญ่
ไปใส่ละแนวเพชรละบัดนี้
เจ้าเอาไปข้างยุ่มเปื่อย หมอแคน
เอาขนาดหมอแคน
อย่าไปตกกลางหมู่บ้าน เพิ่นสิตื่นตกใจ อย่าไปตกลงนา เพิ่นสิเสียดอกแนว
ไหนคะ โอ้ โอ้พี่
ทั้งหัวเขานี่
ทั้งหัวเลย โอ้ย สมพรเราคนว่าให้แหงนเบิ่ง
แหงนหน้าขึ้นนะพี่น้องเด้อ เห็น
แล้วค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ชายป่าครับ ชายป่านั่น
นั่นพี่น้อง บั้งไฟ
เบิ่งหัวเด้อ เบิ่งหัว พี่จ้าเอ้ย
เบาไว้เด้อ
นี่ละครับ
ห่วย แถวนี้เด้เนี่ย
เอาไป
เบาลูกเบา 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 เบา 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 เบา
บั้งไฟเสียบใส่หัวช่วยกัน
เบาลูกเบา เบา เบาลูกเบา
ใกล้ก็ใกล้โอ้
อุ้ย 415 นะคะ